ครับก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย สำหรับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับก็วันนี้ตอนนี้ พอดีมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เพื่อนช่างอยากจะ ทำเองนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ แต่สำหรับ เอฟ ซี ก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับฝึกษาฝึกเอานะครับ แต่ขอให้มีพื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์หน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้เวลาซ่อมมันจะได้ไม่ เสียเยอะกว่าปกตินะครับอ่ะมาดูกันเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็คือตอนนี้ผมแกะ ไอ ซี ไอ พี เอ็ม ออกมาแล้วนะครับ เป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้มันจะเป็นเบอร์ใหญ่ ปกติตัวนี้มันจะเป็น ไอ เอส เอ็ม หกแปดสองสอง นะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ทั่วไปอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่หรือว่าเป็น อินเวอร์เตอร์ที่เป็น อะไรล่ะเขาเรียกว่า smart นะครับอินเวอร์เตอร์ smart นะครับอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ direct นะ direct direct ไอตัวนี้มันจะตัวใหญ่ ไอ ซี ไอ พี เอ็ม นะครับ direct ถ้าเป็น smart มันจะเป็น ไอ ซี ตัว เอส ไอ เอ็ม หกแปดสองสอง นะครับตัวนี้จะแพงกว่านะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นเบอร์อะไรนะให้ดู พี เอส สองหนึ่งเก้าหกสี่ขีด ซี เอส นะครับตัวนี้เป็นเบอร์ใหญ่ อืม ช่างกบได้ถอดวิธีการถอดนะครับวิธีการเช็คก็เคยบอกไปแล้วนะครับวัดขา ลบไม่ใช่กราวนะอันนี้จะมีกราวด้วย ฝั่งนี้วัดขาลบแล้วก็เทียบกับ ช่องนี้นะครับ วัดแบบปี๊ดก็ได้หรือวัดเป็นแบบไดโอดก็ได้ วัดปี๊ดวัดปี๊ดก็ได้ครับแบบปี๊ดอ่ะ เป็นตัวนี้มันจะปี๊ดตัวนี้วัดขาไหนมันช็อตก็คือ ช็อตนะครับแล้วก็ถอดวิธีถอดก็ตัดขา นะครับ เอาคีมนะครับมามันจะออกยากนะครับตัด ตัดข้างนี้ ตัดแล้วก็ค่อยๆงัดหักเนี่ย ตัดข้างใดข้างหนึ่งตัดข้างที่ขาน้อยกว่าก็ได้ ข้างฝั่งที่ไปหา มอเตอร์นะครับตัดแล้วก็ค่อยๆงัดโอ้มันจะงัดยากหน่อยนะครับต้องระวังต้องใช้ที่งัดงัดงัดขึ้นมาให้มัน ลอยขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆหัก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 เสร็จแล้วก็วิธีเอา ไอ ซี ออกนะหักเสร็จแล้วก็ไล่ตะกั่วขูดพวก อะไรซิลิโคนพวกนี้ออกนะครับออกให้หมดข้างล่างด้วย ให้สะอาดแล้วก็ค่อยดึงออกมา ทีละขาทีละขานะครับโดยวิธีแล้วแต่ เพื่อนช่างมีเทคนิคนะครับแต่ว่า ตัวนี้ ต้องเอาพวก ซิลิโคนออกให้ดีๆนะครับให้มันสะอาดนะครับแล้วก็ล้างล้างทินเนอร์ดีๆนะครับอ่ะมาดู วัดไฟนะครับว่ามันมีขาไหนบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ซูมเข้าไปใกล้ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับบอกว่าขาไหนวิธีวัดก่อนที่จะใส่ ไอ ซี นะครับ ว่ามันปกติไหมปกติหรือเปล่านะครับ ในจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะ ดูว่า อุ้ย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 โทษทีครับตรงนี้นะครับ จะวัด ขาที่ สิบหกนะครับขาที่สิบหกฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสัญญาณออก ไฟออกนะครับมาตรงนี้นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับนับจากขาขาที่หนึ่งมันจะไม่มีขามันจะไม่มีรูรู้สึกมันจะไม่มีรูนะครับ รูมันนับเดี๋ยวมีรูหรือเปล่านะนี่ไงมีรูไม่ใช่ไม่มีรู แป๊บนึง ขาที่หนึ่ง มัน ไม่มีขามันอยู่ข้างในมันไม่มีรูไม่มีรูนะครับขาที่หนึ่ง มันจะแบบ มันจะแหว่ง เหมือนมีรูอยู่แต่มันตัดนี่ไง นับจากนี่นะครับขาที่หนึ่ง นี่นี่ไง นี่ครับเห็นไหมครับมันตัดนี่ตรงนี้มันไม่ไม่ได้ใช้นะครับก็นับเลยนะครับ ขาที่หนึ่ง เสียบปลั๊กก่อน จะวัดไฟนะครับมีห้าโวลต์กับ สิบห้าโวลต์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับขาที่หนึ่งไม่มีรูขาที่สองมีรูขาที่สามขาที่สี่ ขาที่ห้า ขาที่สิบสี่จะเป็นกราวนะครับขาที่สิบเอ้ยขาที่สิบหกนะครับเป็นกราว แล้วก็ขาที่แปด กับขาที่สิบสามนะครับเป็นไฟสิบห้าโวลต์ขาที่แปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ขาที่แปดนะครับขาที่แปด เอาไอ้ไอ้นี่มาใส่นะครับเพราะว่ามันไม่ถ้าไม่ใส่ตรงตรงนี้ ปิดสวิตช์มันนี่ มันจะร้อง มันจะ error เป็น อ่า ดี อี นะครับแล้วก็ใส่ pressure ด้วยตรงนี้ pressure ด้วยไม่งั้นก็จะขึ้น พี อี นะครับ pressure ก็ตรงนี้นะครับเวลาซ่อมก็ดูวงจร ดูด้วยว่าขาไหนเป็นไปหา pressure นะครับ อันนี้ขาที่แปดนะครับ มาดูกัน ไฟ มาแล้วนะครับสิบหกโวลต์ก็ต้องเช็คไฟด้วยครับ ขาที่แปดแล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีสิบสามด้วยนะครับมาสิบสาม แปด สิบสามเป็นสิบห้าโวลต์ กราวก็คือขาสิบหกนะครับแล้วก็ขาสิบสี่นะครับคือห้าโวลต์นี่ครับห้าโวลต์ขาสิบสี่ นะครับไฟห้าโวลต์ก็เหมือนกับ ไอ ซี ไอ พี เอ็ม ทั่วไปครับผมอ่าก็ต้องมี โอเคพอมีเสร็จปุ๊บ มีเสร็จปุ๊บเราก็มาเช็คในส่วนของสัญญาณ สัญญาณที่มันป้อนมาจาก ซี พี ยู นะครับโดยใช้ มิเตอร์ตัวนี้เข็มนะครับ หรือเป็นมิเตอร์ดิจิตอลก็ได้มิเตอร์ดิจิตอลมันจะเป็นตัวเลขมันจะงงนะครับมันจะงงบางที เราใช้เข็มจะเห็นการสวิง ของสญสัญญาณพันที่มัน ส่งจาก ซี พี ยู ตัวใหญ่นะครับมาหาขา นะครับเพื่อที่จะมาที่ขา gate ของ MOSFET และ ไอ จี บี ที ภายในตัว ไอ ซี นะครับก็จับเหมือนเดิม ground ก็จับขาสิบหกนะครับ ส่วนสัญญาณ วี พี หรือสัญญาณ U ยู เอ็น นะครับสัญญาณ วี ยู ดับเบิลยู มันจะมีขาห้านะครับ สาม สี่ ห้าขาห้าตัวนี้ขาห้าตัวนี้นะครับขาห้า ขาหกขาเจ็ดนะครับ โอเคเปิดเลย แล้วก็กดสตาร์ทเลยนะครับสตาร์ทเลย ดูมันจะขึ้น นี่ขาห้าขาห้านะครับสวิงแล้ว ขาห้าขาหก สัญญาณมีนะครับแล้วก็ขาเจ็ด เจ็ดเสร็จแล้วก็เจ็ด แปดเก้าสิบขาสิบนะครับอุ้ยใช่เปล่า นะครับแป๊บหนึ่ง ปิดก่อน ขาห้าหกห้าหกเจ็ดมีนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด แปด เก้าสิบ สิบสูงไปมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง สิบสิบจะสูงไป หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบขาสิบขาสิบมี มีมาเลยนะครับ เดี๋ยวขาสิบขาสิบมันมีมาสิบก็มี สิบ สิบเอ็ด มีนะครับ สิบสิบเอ็ดนี่ใช้ห้าสิบห้าสิบโวลต์นะครับถ้าใช้สิบโวลต์มันจะต่ำนี่ไง ใช้ห้าสิบโวลต์ สิบสิบเอ็ดสิบสองใช้ห้าสิบโวลต์อ่าตำแหน่ง เอ ซี ห้าสิบโวลต์แต่ถ้าเป็น ห้าหกเจ็ดนี่ใช้ตำแหน่งอ่าใช้สิบโวลต์มันจะสวิงนะครับ ถ้ามันทำงานจะสวิงแล้วอีกขาหนึ่ง นี่ครับมันจะสวิงนะครับ ถ้าสัญญาณพันมามันจะสวิง นะครับ ทำไมอันนี้เงียบ สวิง นี่ก็สวิงนะครับ สวิงฟึบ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 ขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะครับแต่ถ้าอยากเห็นรูปสัญญาณนะครับผม มันจะสวิงนะครับถ้าไม่สวิงคือมันมัน มันยังไม่ปล่อยสัญญาณพันนะครับมีแค่ไฟ เอ ซี ขึ้นมา ที่ดีที่ดีครับ มาดูในส่วนของ ใช้สโคปนะครับจะเห็นรูปสัญญาณทันทีเลย นะครับ จับ บางทีเราก็ต้องมีครับอันนี้ สองร้อย เค ก็ใช้ได้นะครับสโคปที่ไม่ต้องสโคปไอสูง ไอ ความถี่สูงนะครับ สองร้อย เค ก็ใช้ได้ กราวก็เหมือนเดิมนะครับ กราวกับจับขา สิบหก แล้วก็มาดูขาห้านะครับ เดี๋ยว เปิดก่อน ปึ๊บ ดูรูปสัญญาณนะครับ อ่ามันจะวิบๆหุบเข้าหุบออกเนี้ย ดูใกล้ๆดีกว่า ครับผม แป๊บหนึ่งหุบเข้าหุบออกประมาณนี้นะครับมีขาห้า ขาหก นี่ก็ประมาณนี้ ขาหกดูหุบเข้าหุบออก มันจะมาเป็นช่วงๆนี่เห็นไหมครับ หุบเข้าหุบออก ขาเจ็ด เจ็ดแล้วนะครับ นะปาบปาบปาบ เจ็ด แปดเก้าสิบดูขาสิบนะครับขาสิบนี่ขาสิบ นี่ขาสิบมาแล้วอ่าสิบนะครับผม แล้วก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับมาแล้วสิบสอง ต้องมีสัญญาณนี้นะครับสิบสองจะมีมาเป็นช่วงๆนะครับ สอง ดูอ่ะดีแดงดีแดงยังไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเราสองมีไหม ปึ๊บ สองนะครับ อ่ามาแล้วสิบสองสัญญาณจะเป็นอย่างนี้ duty cycle มันเร็วมากนะครับ ประมาณ เก้าถึงสิบห้า เค นะครับความถี่มันนะครับนี่ประมาณนี้อ่าโอเค สัญญาณมาปกตินะครับแล้วก็ใส่ ไอ ซี ใส่ เอ ดี ซี ได้เลยนะครับผม โอเค ขอขยับ ไฟก็ต้องปกตินะครับห้าโวลต์สิบห้าโวลต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่ ไอ ซี ดูนะครับเป็นยังไง ก่อนใส่ ไอ ซี ก็เช็คไฟด้วยนะครับ discharge ไฟด้วย ว่ามีไฟไหมไฟสามร้อยโวลต์เผื่อมันค้างนะครับผม เพราะมันจะมีไฟสามร้อยโวลต์มาเลี้ยงด้วยนะครับ ทำให้ ไอ ซี มันช็อต โอเคไม่มีมีแต่เก้าโวลต์ เก้าโวลต์นะครับ เดี๋ยวใส่ ไอ ซี อุ้ย ดูครับอันนี้ของ นะครับสีตัวมัน นี่ก็ นี่ของ โตชิบะ เหลือตัวเดียวไม่ค่อยได้ใช้ซื้อมานานนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว ครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะราคาแพงพอๆกับไอตัว ไอ ซี ของ ซัมซุง นะครับนี่ตัวนี้ แพงพอๆกัน อ่ะไปดูหลอดไฟให้ดูไกลๆ นะ แป๊บนึงนะครับ มาดูกันนะครับ หลอดไฟมันจะติดสว่างนะครับ พอดีมอเตอร์ พักพวกมาเอาไปซะแล้วว่าจะเอามา test หน่อย บอก ขอซื้อขอซื้อ ว่าจะเอาไว้ test อ่ะที่เคยช่างกบที่เคยลง test อ่ะเป็นมอเตอร์ขาวๆอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ของเครื่องซักผ้า พวก smart นะครับผม ว่าจะเก็บไว้ test ก็ไม่เป็นไร test กับหลอดไฟก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเค เริ่มกันเลยเปิด ปึ๊บ ดูหลอดไฟนะครับอ่านี่คือใช้งานได้ ติดปกตินะครับผม ก็คือชุดอินเวอร์เตอร์ทำงาน มันจะทำงานไม่เต็มที่เพราะว่ามันจะเช็คในเรื่องของอ่า กระแสนะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันจะเช็คกระแสด้วยนะครับถ้าเกิดว่าการทำงานของหลอดเนี่ยมันขดลวดค่าความต้านทานมันจะไม่เหมือนกับมอเตอร์ใช่ไหมล่ะมันจะได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โอห์มอันนี้มันได้เยอะนะครับมันได้ความต้านทานเยอะมันก็จะ error ตรงนี้นะครับจะ test นานไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าปกติถือว่า ไอ ซี ไอ พี เอ็ม ทำงานปกติแล้วนะครับผมก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะก็คือทำงานปกติแล้วนะครับอันนี้ก็จะปิดสักพักมันจะขึ้น A A error นะครับ error อะไรไม่รู้นะครับแต่มันจะ error เพราะว่าตอนนี้มันเช็คซ้ายขวาซ้ายขวามันจะง่ายๆๆๆถังมันนะตามภาษามันนะโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะ error แล้ว เอ อี นะครับคือมันเช็คแล้วนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็คงต้องจบคลิปถ่ายการตรวจเช็คเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการทำคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับผมวิธีการชงการเช็คอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างกบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบสวัสดีครับผม